อย่างที่เราบอกไปเลยว่าซีรีส์เหมือนดูดเราเข้าไปข้างในเนื้อเรื่องโดยที่เราไม่รู้ตัวคุณนะเพราะอะไรรู้ปะอยู่ๆวันนี้ฉันร้องไห้ ตั้งแต่นั่งดูซีรีส์มานะซีนตายไม่ค่อยร้องแต่ซีนเนี้ยมันมีความรู้สึกว่า อีดอก มันแรงคุณนะมันแรงมันแรงข้างในความรู้สึกคือด้วยความที่ว่าเราอินลงไปกับซีรีส์แล้วอะแล้วตอนเนี้ยสิ่งที่นักแสดงทำให้เราได้เห็นนะนางเอกพระเอกทุกคนนักแสดงทุกคนอะเขาทำให้เราเชื่อว่าเขากำลังทำอะไรอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วบวกกับบทของนางเอกอะที่มันทรงพลังมากอะเธอลองคิดสภาพเราเปรียบเสมือนว่าเราคือศพอะคุณนะถ้าเรานอนอยู่ตรงนั้นนะเราอยากจะบอกว่าเธอฉันขอบคุณเธอมาก คือถ้าไม่มีนางเอกก็คือ ฉันคือใครเดี๋ยวไปเธอฉันคือใคร แกมันแรง มันอาจจะเอามา relate กับความรู้สึกข้างในชีวิตเราด้วยมั้งคุณอะเพราะว่า อันนี้คือสำหรับเราเองเนาะคือเรากลัวการถูกลืมคุณนะดังนั้นคือเวลาเราอินกับกับบทตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าขอบคุณนางเอกอะ <laughs> ทำไมฉันเป็นอย่างนี้อะ คุณอาทำไมฉันเป็นอย่างนี้ คือมันสงสารยายโหลด้วยหนึ่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณบทนางเอกคำพูดนั้นคือทำให้เราใจแตกเลยที่แบบว่า
ผู้ตายใช้ร่างกายของตนเองเปิดเผยความจริงให้เรา
เออ เออ
เราควรคืนศักดิ์ศรีที่ควรมีให้แก่นาง
คุณหนูเก้า เหตุใดเจ้าจึงไม่ใช้คำว่าผู้ตาย กับคุณหนูซ่ง
เพราะตั้งแต่วันนี้ไป ข้าไม่ต้องมองนางเป็นหลักฐานอีกแล้ว และข้าส่งคุณหนูซ่ง
คุณอาคำพูดแรงมาก
ไปสู่ภพหน้าได้อย่างบริสุทธิ์ใจแล้ว
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกใจฟูเพราะว่ามันแบบเหมือนว่าต่อให้วันนี้ศพเจ้าสาวจะไม่มีหัวก็ตามแต่นางเอกสามารถที่จะยืนยันแบบตัวตนได้ว่าเธอคือใครหล่อนคือใครหล่อนมาจากไหนอย่างน้อยๆวันนี้หลังจากนี้หล่อนจะมีใครสักคนหรือว่าฉันที่รู้จักเธอแล้วก็ไปส่งเธออะไรอย่างเงี้ยเนื้อว่าเธอซึ่งมันดีอันนี้อันนี้อันนี้คือชอบมากแล้วก็บวกกับเพลงคือจังหวะมันดีมากคุณนะแล้วก็ภาพเขาเล่าภาพด้วยแสงอย่างที่เราบอกไปข้างใน อี พี หนึ่งว่าการจัดแสงอ่ะเขาแฝงนัยยะแสงอ่ะมันมีส่วนที่จะทำให้เราอ่ะเข้าไปอยู่กับความรู้สึกนั้นตัวละครยายซ่งโหลอ่ะเป็นตัวละครที่เราไม่เห็นหน้านางมาตั้งแต่แรกไม่เห็นเห็นแค่ศพคอขาดแค่นั้นแต่เราสามารถที่จะคล้อยตามไปกับตัวซีรีส์ได้อันนี้แม่งโคตรเก่งคุณนะอันนี้คือยกนิ้วให้จริงๆซีรีส์เรื่องนี้